สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่คิด ADVTALONTRIP นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ แปลกๆอีกแล้ว วันนี้เรามีกิจกรรมกับ Honda นะครับชื่อว่าเชียร์ก้องนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ นี่ เรามีรอบสื่อครับวันนี้เป็นรอบสื่อวันนี้พี่พากลุ่มของ PUBPABTOUR มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในงานไปให้ดูนะครับว่าจะสนุกกันแค่ไหนนะครับวันนี้อาจจะได้คุยกับก้องด้วยก็ได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน let's go
โครงการ Honda Race to the Dream สร้างนักแข่งไทยก้าวไกลสู่ระดับโลกหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก้องสมเกียรติจันทราสร้างประวัติศาสตร์นักแข่งไทยคนแรกและคนเดียวที่คว้าชัยชนะในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกรุ่น Moto2 สนาม2ที่ประเทศอินโดนีเซียพร้อมทั้งกวาดอีก3โพเดียมที่ประเทศอาร์เจนตินา ฝรั่งเศส และออสเตรีย รวม 4 โพเดียมตลอดฤดูกาล 2022 ก้องสมเกียรติจันทรายังได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นนักแข่งไทยคนแรกที่คว้า pole position ในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกรุ่น Moto2 Home Race บุรีรัมย์ปิดฤดูกาล 2022 ด้วยผลงานสุดร้อนแรงสร้างประวัติศาสตร์เก็บ 128 คะแนนพร้อมกับคว้าอันดับ 10 ของโลกในตารางคะแนนรวมซึ่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นักแข่งไทยที่เคยทำได้ในระดับ World Grand Prix และในปี 2023 ก้องสมเกียรติจันทรายังคงรักษาฟอร์มที่ร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่องด้วยการเก็บคะแนนได้ทุกครั้งที่ลงแข่งขันครบทั้ง 5 สนามจนมีคะแนนสะสมรั้งอยู่ในอันดับที่ 8 ของโลกณขณะนี้ จากนี้ก้องสมเกียรติจันทราพร้อมแล้วที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยด้วยการไล่ล่าโพเดียมพร้อมกับวางเป้าหมายคว้า top 5 ของโลกในฤดูกาลนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยมาร่วมเป็นกำลังใจส่งเสียงเชียร์ให้ก้องสมเกียรติจันทราเจ้าของหมายเลข 35 เดินหน้าคว้าชัยให้ธงชาติไทยไปโบกสะบัดให้คนทั้งโลกได้เห็น
แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับกับกิจกรรมนะครับเชียร์ให้ก้องนะครับสำหรับ fan meet ในวันนี้นะครับสำหรับภาพบรรยากาศในวันนี้เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ และยังไงฝากเชียร์น้องด้วยนะครับในสนามต่อๆไปนะครับกับ sc35 ของเรานะครับ แล้วเจอกันครับในคลิปหน้า bye ครับ
멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가 너라는 집으로. 지금 다시 way back home, back home, way back home.